วันนี้ก็เตากูก็เลยวันนี้ก็ได้
เป็นจังไดปู่งวดนี่
เตากู
เอาคู่เป็นจังไดค่ะ
เตากูก็ตัวเก่าอยู่นี่
ค่ะ
เพราะว่าเตากูได้ไหม
ค่ะนมัสการปู่เนาะค่ะเนาะไปบุรีรัมย์บ่จ้าตอนนี้
แต่ว่า เรียกมันได้ออกพี่ก็น้องแค่นั้นล่ะ
งวดนี้บ่จ้า
งวดนี้ล่ะพี่ก็น้อง
โอ้เป็นเลขฝันบ่จ้าหรือจังใด
เลขฝันนี่ล่ะ เขาก็มาบอกเป็นโตแล้วดอก
ป้า แสดงว่าเลขปู่นี่เข้าหลายงวดเลยเด้เนาะ
ด้วยว่ามันบ่พลาดพลาดยากอยู่ ถ้าผิดก็ผิดแต้มเดียว
อืม นั่น
มันเขามาตลอดล่ะเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
จ้า
ถ้าผิดก็ผิดแต้มหนึ่งต้องสมมุติฝันได้หัว60กับ50นี่จ้ะ
ค่ะ
ปู่ว่าปล่อยแต่50มันบ่ออก60นี่จ้ะ
อ
วันืนี้ฝันว่าปลาคอมากับลูก
ม
แล้วไปปล่อยแต่18ปลามันเป็น7ได้มันก็ออก17เป็นสินะ
จ้า
เออ
งวดนี้ได้ปู่
มันเป็นแต่จังซั่นล่ะส่วนมากกันนะเพราะว่ามันเพราะว่าบ่ปล่อยเลขหลายตัวปล่อยตัวเดียวตัวเดียวเลยนะ
โอ้ซื้อง่ายเนาะปู่เนาะบ่ต้องเปลืองเงินเนาะซื้อหลายตัว
แม่น งวดนั้นก็ปล่อย41มันบ่ออก42จังซี่
ปะโต
มันเป็นจังซั่นน่ะมันผิด แต่แต้มมาตลอดบางคนก็มาตรงๆนี่ละ
จ้า
เพราะว่าสิผิดแต้มบ่หยังดอกเพราะว่าผู้ซื้อนำนะ
โอ้คันปู่
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าบ่ให้ซื้อ
บ่ซื้อเป๊ะเนาะ
แม่นปีงวดว่าจังบ่ซื้อซั่นนี่งวดมันเลยออก
แม่นอยู่ เออคันปู่บ่ซื้อนี่เป๊ะอีหลีเด้ปู่
แม่นมันก็ตรงเป๊ะเลย
เลขฝันบ่ปู่
เลขฝันอย่างเดียวบ่มีเฮ็ดอิหยังเอาดอก
ป๊าดภูมิเพิ่นดีเพิ่นบอกปู่ตลอดเนาะ
แม่นภูมิเพิ่นดีก็เพิ่นยังว่าบอกผู้ใดบอกมึงออก YouTube มานั่นก็เลยบ่ให้หมู่เจ้ามาเล่นเด้
อืม แม่นเลยบาดนี้
แต่ว่าถ้าโทรมาถามก็สิบอกอยู่ฮอดมื้อออก
<laughs> เฮาโทรเอาก็ได้ดอกเนาะปู่ <laughs> มันจังแม่นเนาะ
โทรก็ได้ แม่น
งวดนี้คือว่าอิหยังปู่ว่าอิหยังก็โตเก่าบ่จ้า
งวดนี้ตัวเก่า
เต้าโกโตเก่า นะปู่คือว่าจังซั่นฝันบ่ค่ะ
นี่ล่ะตัวที่ ก็ฝันนี่แหละ
อืม
เพิ่นก็บอกเป็นโตน่ะเพิ่นบอกไอ้ตัวเก่าแต่ว่าตัวเก่าเพิ่นก็บอก ตัวบอกเจตันไอ้ปู่เว้าเมื่อกี้นี่ล่ะมันนี่กลับเป็น67นี่ล่ะเพิ่นบอกเป็นตัวเฮีย
อืม
เอาจดไปเบิ่งนี่ซ้ำนั่นน่ะมีสองตัว
หรือสิมาโตเก่า ปู่ฝันบ่ค่ะ
ฝัน
ฝันว่าจังไดเนาะปู่คือว่าโตเก่า
เอาก็ลองเขียนให้เบิ่งดูเอาเนี่ย
จ้า
308กับ67ซ้ำเนี่ย
ที่ ตัวเก่าอีหลีตัวล่ะ
เอาโตเก่ากับโตโกแล้วเนาะ
อ
ปู่หางเดียวเลยนี่
ืมหางเดียวออก บัดนี้ปู่ไปบุรีรัมย์นี่ก็
เอา ตอนนี้สมมติเขาซื้อเขาก็ซื้อ80กับ30จังเนี่ย
อืมซ้ำนี่เนาะ
เนี่ย
บ่ยากเด้อล่ะเนาะปู่
เอา3308กับ67ซ้ำนี่แหละบ่ต้องไปเอาหลายตัวเพราะอาจารย์บ่อยากปล่อยเลขไป
เอาตัวเดียวโคโลโคโลเลย
จังหวัดว่าหันยังปล่อย03ตัวเดียวเนาะ
เพิ่นมาเขียนให้เลยบ่ปู่
บ่ล่ะกับฝันนี่แหละ
บ่
ฝันแต่มันคือฝันอีหลีฝันแบบเขาฝันปัญหาฝันมันบ่ยากหรอกมันฝันเนี่ยก็คือฝันนั่นแหละโยมก็เคยฝันอยู่ก็คือกันนั่นแหละ
มันโปโป้โดดเนาะ
คือว่าเลขอย่าไปคิดว่าสิไปนั่งเอาหรือจังได้เอาเนี่ย หลวงพ่อบ่เสียดอกการนั่งเอาไม่ต้องนั่งถามกับพุ่มรถเลยเนี่ยเสียหมู่นี่เคยไปนั่งเอาอยู่นี่
จ้า นั่ง
ขี่ขาปู่เนาะ
ถามกันรถจังซั่น คือ
นั่งถามเอาโลด
แม่นแต่ว่าลางหมองเพิ่นกับตัวเฮาคือกันลางหมองกับเพิ่นก็ บ่ให้ถือคือกันสินะ
อ
มันอยู่แต่หม่องพุทธนั่นสิมันบ่แม่นนี่สิแต่ว่า
ืม ค่ะ
ของหลวงพ่อมันหลวงปู่เนี่ยมันไปใส่มันได้โลดมันคือว่าเพิ่นให้ทางนี้เพิ่นให้ไปผลมนุษย์มันนะ
อืมเขาเจ้าถือเขาเจ้าก็มาสร้างเนาะ
แต่มันก็ถือไว้แล้วมันมาบ่ถูกเนี่ยนั่นสั่งแต่ว่าส่วนมากได้แล้วคนบ่ค่อยมาให้เพิ่นกันอยู่เด้
บ่ได้มาสร้างซอยจั่งซี้บ่ปู่
ก็เลยเบื่อมื้อนี้งวดนี้ก็เลยว่าสิ ขอเพิ่นซื้อเอาซั่นเนี่ย
<laughs>
ซื้อหลายอยู่เด้งวดนี้
ปู่สิหนักตัวใด
นักตัวเพราะว่าเพิ่นผู้เพิ่นลงทุนให้เพิ่นว่าให้ซื้อให้ ถ้าอยากได้สองเสื้อคือเพิ่นลงทุนให้แต่ว่าถือปันกันคนละครึ่งเพิ่นให้ซื้อตัวละ400,000สินะ
โอ้ ตัวละ400,000
แม่น
ป๊าดปู่คือเด่นค่ะ
ตัวละสิ
เอาคักเดะเนาะงวดนี้
เอาก็มันก็ สิเอาอีหลีนั่นแหละบ่แม่นว่าเอาเล่น
<laughs> เอาคักๆเอาอีหลีเอามันได้สร้างแล้วเนาะปู่
ถ้าซื้อมันหนักก็ มันก็มีแค่3ตัวไงที่คือ มันปู่บอกนะ ซื้อ 30ซื้อ08หรือซื้อ80หรือซื้อ08ก็ซื้อ67ครับนะ
อืม ง่ายๆเนาะค่ะ
แต่ว่าแต่เพิ่นบอกให้ซื้อเอาตัวละ400,000เลยจริงๆนะ
ป๊าดให้ซื้อเอาตัวละ400,000เลย
แม่น
ก็มันเนาะแต่เนาะปู่
เพราะว่าปันกันอะไรคนละ200,000นี่เพิ่นให้ปันครึ่งนึง
โอ้โอ้ซื้อหุ้นกัน
ถ้าอยากได้แสนไปซื้อตัวละ200,000นี่จริงนะ
จ้า
เพราะว่าเพิ่นลงทุนให้เพิ่นเอาเงินมาซื้อ
อืม
แต่ว่าให้คนอื่นซื้อให้คือเก่าน่ะบอกเพิ่นลงไปให้
เลขฝันเอาเลขภูมิป๊าดไปฮอดบุรีรัมย์เนาะปู่
ไปเอาเลขมาปู
ไปเอาเลขบ่จ้า
กับแม่นว่าแม่นบ่เมาเรียกดอกก็ที่ว่า
<laughs>
มาบ้านก็ที่ว่าเพิ่นบอกว่าให้เอาค่ายมาขึ้นก็เลยมันก่อนเขาพรรษาแล้ว
โอ
ก็เลยต้องเอาค่ายมาขึ้นเพิ่นมาเลี้ยงเพิ่นน้ำสินะเลี้ยงปู่นะ
้ ขึ้นคู่ขึ้นค่ายขึ้นปู่บ่จ้า
แม่นที่เพิ่นว่าที่พระอาจารย์บอกว่าเอาเงินค่าย20 บาทเนาะไปศาลปู่นะ
อื
แล้วให้ไปโปรดมนุษย์นั่นเนี่ย
ม
วันนี้มันไล่ใกล้ออกพรรษาแล้วก็เลยมาสิ
ขนชิงโลกวางโตละ400,000นี่ล่ะปู่
แล้วก็บ่กล้าซื้อฮอด400,000ดอกย้านเพิ่นเสียหลายคือกันก็สิแต่ว่าเพิ่นบอกว่าถ้าอยากได้200,000เพิ่นว่าให้ซื้อ400,000
โอ้แบ่งครึ่งกันเออ
แต่มันก็มีตัวหนักตัวเบาอยู่หั่นล่ะรอฮอดมื้อก่อนสินะอาจสิตัวหนักอาจเดี๋ยว400,000ตัวเบา200,000สินะ
โอ้ตัวเบา200,000ตัวหนัก400,000
เออแม่นใช่ไหม
โอ้ยขนกิ้งลูกกับปู่ค่ะ สุดยอดค่ะ
400,000 ก็บ่หลายบาทเด้ล่ะแค่4,000กว่าบาท
มันก็บ่หลายบาทแล้วเลขหางเดียวนึงเนาะ308 ก็67คันปีนหัวก็97เท่านั้นตัวคันผู้มักปีนเนาะ
แม่น แล้วก็ปล่อยไปแล้วล่ะปล่อยอยู่ในไลน์ไปเบิดแล้วล่ะ
แสดงว่าอันมื้อสุดท้ายสิมีตัวเดียวเท่านั้นที่จะเล่นตัวละ 400,000
ตัวนี้ แม่นคือตัวนี้เอาตัวนี้เลยใช่ไหม
โอ้มื้อเลขออกเลยบ่ปู่
ฮะ
มื้อเลขออกเลยบ่จ้าจั่งสิปล่อย
ว่ามันบ่บอกก็บอกมื้อนี้ก็ได้ถ้ามั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้วตัวใดปู่ตัวละ400,000
30
ปัดโธ่30ตัวเก่าตัวปู่นี่
ตัวเดียว มันก็แน่แหละกับตัวเก่าเนี่ย
สิเล่น30นี่ตัวละ400,000
เนี่ย
เออบ่อั้นพร้อมเด้อปู่เลขตัวนี้เขา
ตัวรองมันมาจาก6
บ่คอยหัวซ่า
ตัวรองมันมาจาก67
อืม
จำนั้นเนาะแค่นี้แหละเลข2ตัวตัวกันสิได้เลขกันก็80นั่นแต่มันออกมา3ตัวทั้งเป็น308 830
ไปซื้อ อืม บ่แน่ อันเลข3กับเลข8มันมักมานำกันเนาะปู่เนาะ
เนี่ยนี่มันจะเป็นตัวนี้
อืมตัวละ400,000ปู่อดบ่ไหวงวดนี้จัดเองเลยค่ะ
เลข3ตัวเพิ่นนี่ซื้อพันคูณพันบัก380 3830
อ๋อ สิมาหนักแค่30นี่ตัวละ400,000
เนี่ย830เพิ่นนี่ซื้อพันคูณพัน
308นี่พันคูณพันก็ได้เป็นล้านพุ่นเนาะเอาแล้วเนาะปู่เนาะส่ำนี้ก็ได้
830 เอาก็ลองเบิ่ง
ค่ะ
บ่เห็นโทรมาจากแถว
สิเฮ็ดกำแพงวัดบ่จ้า
นั่นกำแพง
โอ้หางเดียวไม่ต้องลงทุนเยอะ
จำสิแล้วอยู่ดอก
จ้า
ภายใน6งวดในพรรษานี่โทรมาเอา
ปู่สิให้6งวด
บ่แม่นในพรรษามัน6งวด
โอ
บ่แม่นให้6งวดดอกก็ให้
้ ให้ตลอด
เบิ่งรัฐบาลแล้วเขาขายก็ให้คือเก่าซี่ล่ะ
จ้า
มาถามไทยบันเดียบ่ได้เพียงอาจารย์เขาเจ้าแว่ไปว่าพระอาจารย์ให้เลขตัวใดน่ะเบิด
คนขายสิบ่อั้นปะโทบ่ตัวละ400,000พุ่นเนาะ
เอาก็ไปถามแล้วเขาไอ้ผู้ขายบางคนก็แค่30,000หนึ่งอันมันบ่ได้ก็สิไปหาซื้อตัวที่ตัวแดนตัว
อืม
ซื้อแถวระยองระยองแม่นเบิดเนาะบ่ได้ซื้อได้ก็โทรไปซื้อเบิดตรงนี้
ไปซื้อฮอดระยองว่าซั่นป๊าด